หลังจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่นางเอกของเราได้ขึ้นเกี้ยวแต่งงาน ถึงวันแต่งงานของนาง นางได้ใส่ชุดแต่งงาน แล้วไปไหว้ที่ศาลบรรพชนโดยไร้เจ้าบ่าว เพราะเนื่องจากองค์ชายโรคกระเพาะกำเริบ หลังจากนางเข้าพิธีเสร็จ นางก็นั่งกลุ้มใจอยู่ในตำหนัก โดยมีสองสาวใช้ซึ่งคอยมาปฏิบัตินาง สองสาวใช้จึงเล่าให้ฟังว่า องค์ชายหกไปขอนางมาจากประมุข สาวใช้ยังบอกอีกว่าตำหนักนี้เป็นตำหนักที่คนใช้ไม่ลำบากอะไรเลย ระหว่างนั้นเองได้ยินเสียงเอะอะมาจากข้างนอกตำหนัก พบว่าเป็นคนดูแลขององค์ชายตะโกนเรียกหาหมอหลวง เนื่องจากโรคขององค์ชายกำเริบ หลีเหว่ยจึงรีบวิ่งไปดู องค์ชายห้าก็รีบมาดูอาการขององค์ชายหก แล้วนางได้แอบได้ยินว่าองค์ชายหกจะเหลือเวลาแค่เดือนครึ่ง นางเข้าใจว่าอีกเดือนครึ่งองค์ชายหกกำลังจะตาย นางกลับมาที่ห้องของนาง แล้วคุยกับสองสาวใช้ว่าองค์ชายหกจะเหลือเวลาแค่เดือนครึ่ง ทั้งสองสาวใช้รีบห้าม บอกว่าห้ามพูดเรื่องเป็นเรื่องตาย แม้กระทั่งหมอหลวงหรือคนดูแลก็ห้ามพูด หลีเหว่ยจึงเขียนจดหมายกลับที่บ้าน บอกว่าอีกเดือนครึ่งนางกำลังจะเป็นม่าย สามีของนางกำลังจะตาย บอกว่านางจะได้กลับบ้านแล้ว ให้ท่านพ่อท่านแม่เตรียมอาหารไว้ให้นางด้วย นางเขียนจดหมายไปก็ยิ้มไปอย่างมีความหวัง พอตกกลางคืน หลีเหว่ยก็เข้ามาหาองค์ชายในห้อง พอนางเข้ามาในห้องได้กลิ่นยาตลบอบอวนไปหมด แล้วที่นอนเห็นผ้าม่านปิดอยู่ นางจึงเรียกองค์ชายหกนั้น องค์ชายหกซึ่งอยู่ข้างหลังของนาง นางหันหลังกลับมาเจอคุณชายหก นางตกใจเป็นอย่างมาก องค์ชายหกมอบป้ายหยกคืนให้นาง นางรีบทำการคารวะและขอชีวิตจากองค์ชายหก ชายหกจึงบอกว่าอาหารที่นางขโมยกินไม่ได้ผิดร้ายแรง แต่ก็ผิดกฎอยู่ดี องค์ชายหกถามว่าเจ้าชอบอะไร นางก็บอกว่านางไม่ชอบการเรียน แต่นางชอบเรื่องอาหาร องค์ชายหกก็ถามอีกว่าแล้วเจ้าไม่ชอบอะไร นางตอบว่านางไม่ชอบคัดหนังสือ เพราะท่านแม่ของนางให้นางคัดหนังสือบ่อยๆ องค์ชายหกจึงสั่งให้นางไปคัดอาหารมาร้อยรอบ นางก็ทำท่าเซ็งๆ พอนางไปเห็น นางไปเห็นยาต้มออกสีแดงๆ นางเข้าใจว่าเป็นเรื่องขององค์ชาย นางเข้าใจว่าองค์ชายอาการหนักมาก ที่ตำหนักขององค์ชายห้า และสตรีที่ได้แต่งงานกับองค์ชายห้าคือองค์หญิงจากแคว้นตานฉวน ซึ่งคนนี้เป็นคนที่องค์ชายห้าไม่คิดจะแต่งงานด้วย เข้าหอวันแรก องค์ชายห้าก็โดนทดสอบพละกำลัง โดยการงัดข้อและใช้อาวุธทวนต่างๆ องค์ชายห้ายังบ่นอีกว่า ถ้าเป็นแบบนี้เขาคงไม่มีลูกมีหลานอีกแน่ มาถึงตำหนักขององค์รัชทายาท หญิงสาวที่เขาเลือกคือฮ่าวเจีย ซึ่งในวันแต่งงาน นางต้องมายกน้ำชาให้กับฮูหยินขององค์รัชทายาท นางยกน้ำชามาให้ฮูหยิน แต่ฮูหยินบอกว่าน้ำชามันน้อยไป นางเลยให้สาวใช้เติมน้ำชา ซึ่งน้ำชามันก็ล้นทำให้โดนมือของฮ่าวเจีย ซึ่งฮ่าวเจียก็ยังอดทน ระหว่างนั้นองค์รัชทายาทก็เดินเข้ามา เขาถามฮ่าวเจียว่ามือเจ้าไปโดนอะไรมา นางก็ตอบว่าไม่มีอะไร และระหว่างที่องค์รัชทายาทจะดื่มชาอยู่นั้น นางถามว่าชานี้มาจากไต้ฉวนใช่ไหม นางบอกนางอยากลองชิม พอได้ยินว่าไต้ฉวนมีชาแบบนี้ที่อร่อยมาก องค์รัชทายาทเลยจะยกชาให้นางดื่ม ระหว่างนั้นเองฮูหยินเห็นเข้าก็เลยปัดถ้วยน้ำชาของนางหล่น องค์รัชทายาทว่าฮูหยินของเขาว่า เจ้ารู้ใช่ไหมว่าข้าไม่ชอบการทะเลาะวิวาท ที่นี่ไม่ใช่ไต้ฉวนนะ แล้วเขาก็พาฮ่าวเจียเดินออกไป มาถึงห้องหนังสือตำหนักใน ห้องนี้ฮูหยินและอนุทั้งหลายจะต้องเรียนหนังสือและรู้กฎเกณฑ์ของในวังภายในนี้ ซึ่งหลีเหวยที่ไม่ชอบการเรียนอยู่แล้ว นางก็แอบหลับ แล้วตื่นตอนที่เขาเรียนเสร็จแล้ว มัวมัวจึงบอกว่าจะต้องโดนหักค่าเบี้ยหวัด เพราะนางไม่ตั้งใจเรียน พอถึงมื้ออาหารเย็น องค์ชายหกถามว่าการเรียนเป็นไงบ้างวันนี้ นางตอบแบบเซ็งๆว่าโดนหักเบี้ยหวัด ระหว่างนั้นเองนางก็หิวมาก แต่วันนี้มัวมัวสอนนางว่าต้องรอให้องค์ชายทานก่อนนางถึงจะทานได้ องค์ชายซึ่งไม่สนใจเรื่องอาหารอยู่แล้วกำลังอ่านหนังสืออยู่บนโต๊ะ แต่เขาคิดมาได้ว่านางจะทานไม่ได้ถ้าเขาไม่ทานก่อน องค์ชายใช้ตะเกียบไปแตะอาหารต่างๆ เพื่อให้นางได้ทานอาหารตามเขา แต่หลีเว่ยจำคำสอนของมัวมัวว่าจะตักอาหารได้จากหลังองค์ชายได้เพียงสามครั้งเท่านั้น นางจึงใช้ถ้วยของนาง แล้วตักอาหารใส่ถ้วยของนาง ทำให้ถ้วยของนางเต็มไปด้วยอาหารเต็มไปหมด คุณชายเลยลุกออกไปให้นางกินอาหารอย่างสบายใจ หลังจากนางทานอาหารเรียบร้อยแล้ว นางได้เข้าไปตำหนักขององค์ชาย เอารายการอาหารที่สั่งให้นางคัดหนึ่งร้อยรอบมาส่งองค์ชาย องค์ชายบอกให้นางออกไป องค์ชายจะอ่านหนังสือ เพราะเหลือเวลาแค่เดือนครึ่ง หลีเหวยจึงบอกองค์ชายว่าเหลือเวลาแค่เดือนครึ่ง ทำไมต้องขยันขนาดนี้ องค์ชายเลยบอกว่าเหลือเวลาแค่นี้เราก็ต้องตั้งใจให้มาก เจ้ารีบออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้ ข้าจะอ่านหนังสือ หลีเหวยจึงถามว่าองค์ชายชอบอะไรและไม่ชอบอะไร องค์ชายก็ไม่ตอบ นางเลยบอกว่าเดี๋ยวนางหาวิธีเอง พอถึงตอนเช้า หลีเหวยก็เขียนจดหมายหาพ่อแม่อีก บอกว่าเหลือเวลาไม่กี่วันแล้วนะ ข้าจะได้กลับบ้านแล้ว แล้วสั่งให้สาวใช้ไปส่งจดหมาย ที่ห้องขององค์ชาย คนดูแลบอกว่าหลีเหวยไปถามคนรอบๆข้างองค์ชายว่าองค์ชายชอบอะไรไม่ชอบอะไร พอเข้ามาในห้อง องค์ชายก็เห็นดอกไม้เต็มไปหมด คนดูแลบอกว่าเป็นฝีมือของหลีเหวย หลีเหวยเข้ามาแล้วถามว่าชอบไหม และหลีเหวยก็นำภาพวาดขององค์ชายมาให้ด้วย องค์ชายคิดในใจอยากจะเอาภาพวาดไปไว้ที่หัวนอน แต่หลีเหวยนำไปวางไว้ที่ตรงห้องโถง ทำเหมือนภาพประกอบงานศพ หลีเหวยบอกว่ายังมีของขวัญชิ้นที่สามอีกนะ ของขวัญชิ้นนั้นคือลูกหมา องค์ชายดีใจเป็นอย่างมาก ระหว่างที่องค์ชายเล่นกับลูกหมาอยู่นั้น ผู้ดูแลบอกว่าองค์ชายไม่ได้มีความสุขแบบนี้มานาน เมื่อก่อนองค์ชายเลี้ยงลูกหมา แต่องค์รัชทายาทแพ้ขนของมัน หมาตัวนี้ก็เลยเดินสั่งให้ออกไป องค์ชายไปอ้อนวอนกับประมุขก็ไม่เป็นผล หลีเหวยจึงถามองค์ชายว่าจะตั้งชื่อหมานี้ว่าอะไร องค์ชายบอกว่าให้ชื่อหลีไปลู่ หลีเหวยก็ทำท่างอนๆ สาวใช้เลยมาบอกกับองค์ชายว่านางเป็นคนไปขอลูกสุนัขนี้จากฝ่ายในให้องค์ชาย และยังบอกว่าหลีเหวยชอบองค์ชายเป็นอย่างมาก องค์ชายห้ามาหาองค์ชายหก เขาพูดว่าศาลกวนจิ้ง นางไม่ใช่คนแล้ว ข้าเข้าไปทีไรทำแขนข้าหักไปข้างทุกที แล้วหันไปถามองค์ชายหกว่าแล้วภรรยาเจ้าเป็นไงบ้าง เขาก็พูดว่านางเป็นคนแปลกๆ ดอกไม้นี่นางก็เป็นคนทำให้ องค์ชายห้าจึงบอกว่าเจ้าไม่ต้องมาอวดภรรยาให้ข้าฟังหรอก และพอนึกถึงภรรยาตัวเอง แล้วเขาก็ลุกออกไป ระหว่างนั้นเสี่ยวเว่ยกับฮ่าวเจียวได้มานั่งคุยกัน หลีเว่ยถามว่าข้าได้ยินว่าฮูหยินขององค์รัชทายาท ให้ท่านพี่คุกเข่าเหรอ ฮ่าวเจียจึงบอกว่าเจ้าไม่ต้องห่วงข้า ปกติท่านแม่ของข้าให้ข้าคุกเข่าบ่อยไป แต่องค์รัชทายาทเป็นนายจ้างที่ดี เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง แล้วเจ้าล่ะ เสี่ยวเหวยจึงตอบว่าข้าก็ไม่เลวนะ พร้อมกับหันผ้าที่ปักเป็นรูปสุนัขให้ฮ่าวเจียดู กลับมาที่ตำหนักขององค์ชายหก คนดูแลบอกว่าสั่งสาวใช้ให้ส่งจดหมายกลับบ้าน นางไม่รู้กฎของในวังเลย แล้วยิ่งถ้าองค์ชายเปิดอ่านข้างในแล้วก็อย่างฉบับนี้ นางบอกว่าองค์ชายกำลังจะตายในอีกเดือนครึ่ง บอกให้ที่บ้านทำอาหารรอไว้ได้เลย อีกเดือนครึ่งนางจะเป็นอิสระแล้ว องค์ชายเลยนึกถึงสิ่งที่นางทำให้ทั้งหมด เพราะนางคิดว่าเขาจะตายแล้วนี่เอง เดี๋ยวพบกันต่อที่ อี พี สามเลยนะคะ